ขูดดินครับ ขูดเพื่อใส่ทรายครับ ไม่ต้องลึกมากครับ เพื่อใส่ทรายครับพอเราใส่ทรายแล้วก็จะปู บนทรายครับ โอ้มาดำเนินการแล้วครับ ตอนเย็นแล้วครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ เรียบร้อยครับ ครับโรยประมาณนี้ครับ โรยบางๆครับ20-30 เซนครับ เนี่ยครับภาพสปริงครับ ครับแมคโครเหนื่อยแล้วครับทำโคชะโงะชะแงะแล้วครับนี่ ว่าแข็งครับ ดินแข็งเหลือเกินครับ ไปแล้วครับ วาง บางๆอย่าเอาลึกนะลึกเสียเด้อ ขูดบางๆขูดบางๆ บางเลยครับ เดี๋ยวครับ ดับเครื่องก็ได้ครับดับเครื่องโกยก็ได้ครับ <laughs> ครับใจดีครับตรงนี้ครับ <laughs> น้ำมันหมดแล้ว เสียงงั้นน่ะ ไอ้เสียงทัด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 อย่างนั้นน่ะ ครับ อากาศก็ดีสวยๆครับ เย็นๆครับ เนี่ย ม้วนครับ นอนครับ ใช้ดีอยู่ครับ ยังใช้ดีอยู่ครับ ครับ ต้องวอร์มก่อนครับ ก่อนจะเอาจริงพรุ่งนี้ครับ วันนี้วอร์มก่อนครับ วอร์มก่อนเหมือนนักมวยนะครับ พอดียังไม่ค่อยได้ชก เราต้องวอร์มนิดหน่อยครับนี่ วอร์มประมาณนี้ครับ โอ้ย คุยเลอะเทอะไปหมดเลยครับ <laughs> ดูไม่จืดเลยเนี่ย อะไรอ่ะ พอใส่น้ำแล้วเริ่ม พอแข็งก็แข็ง ปูนไม่สวยนะ ถ้าใส่น้ำแล้วมันมีที่นุ่มบ้าง มีที่แข็งบ้าง มันจะ ครับ ที่ปูพื้นครับ นี่ครับ บล็อกอยู่นู่นครับ แผ่นพื้นครับ แผ่นสี่เหลี่ยมครับ